เรียบร้อยครับผม จุฬาเหินฟ้าโคราช ขนาด หนึ่งร้อยเซนติเมตร ปลายทางเป็นของท่านผอ.ที่จังหวัดนนทบุรีครับผม ขอขอบคุณมากนะครับที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็ชื่นชอบจุฬาของสันติเหินฟ้าครับผม เพิ่งติดเสร็จสดๆร้อนๆนะครับติดด้วยผ้าร่มเหินฟ้าครับผม ชนิดบางเบาเหนียวติดลมง่ายติดด้วยสโน หัวหวายหินครับผม ของสันติเหินฟ้านะฮะสโนเหินฟ้าครับผมรอเทสผ่านก่อนส่งมอบให้นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ